เบลอสิ่งที่เราไม่ต้องการ เซ็นเซอร์สิ่งที่เราไม่ต้องการ แบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ ง่ายๆ ด้วยมือถือเครื่องเดียว ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ หลังจากเพื่อนๆเปิดแอปพลิเคชัน kinemaster ขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดไฟล์งานที่เพื่อนๆต้องการใช้งานขึ้นมาได้เลย ซึ่งของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สอนทำเซ็นเซอร์รูปภาพกดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วเพื่อนๆเลื่อนลงไปตรงจุดที่ต้องการทำเซ็นเซอร์นะครับ อย่างตัวอย่างของผมนี้ แบบนี้นะครับ ถ้าตรงไทม์ไลน์นะครับ มันสั้นไปก็กดขยายนะครับ ใช้นิ้ว2นิ้วกดขยายเลยอย่างที่ผมเคยสอนไปนะครับ เลื่อนดูจังหวะที่เราต้องการนะครับ กดที่ layer เลือก Effect ครับ จากนั้นกดลงไปด้านล่างสุดนะครับ ดูตรงที่ Effect พื้นฐาน กดเข้าไปเลย ตรงนี้คือไม่ว่าจะเป็นแอปฟรีหรือแอปเสียเงินนะครับ ก็ใช้ได้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์พื้นฐานนะครับ ตัวแรกที่จะสอนก็คือโมเสก โมเสกก็คือการเซ็นเซอร์นั่นแหละครับ เนี่ยนะครับจะอยู่แบบนี้ อันนี้อย่างที่เห็นนะครับว่ามันจะเซ็นเซอร์หมดเลย เราสามารถปรับขยายได้ นี่นะครับ เราปรับให้เซ็นเซอร์เพียงเฉพาะส่วนที่เป็นหนังสือ แล้วเราก็ตัดส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไปนะครับ ประมาณนี้ กดที่กรรไกรนะครับ แล้วก็ตัดทิ้งไป ตัดทิ้งก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็สามารถใช้นิ้วลากนะครับ แล้วไอ้เส้นสีเหลืองเนี่ยลดไปตามจำนวนวินาทีที่เราต้องการนะครับ แบบนี้ ทีนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือ ตรงนี้ครับ เราสามารถปรับเลื่อนตำแหน่งได้ แล้วก็สามารถปรับให้มันเซ็นเซอร์จนเราดูไม่ออกนะครับ ว่ามันคือภาพอะไรก็ได้ ไปที่ตั้งค่านะครับ แบบนี้ แล้วก็ปรับขนาดปึ๊บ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 เนี่ยครับ เราแทบไม่รู้เลยว่าเรากำลังถืออะไรอยู่ แต่ว่าถ้าเราปรับลงน้อยนะครับ เราก็ดูออกว่ามันคือหนังสือใช่ไหมครับ แบบนี้แต่ถ้าเรายิ่งปรับเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็จะดูไม่ออกนะครับ ว่าเราถืออะไร อาจจะไม่ใช่เป็นหนังสือ อาจจะเป็นแก้วน้ำอะไรแบบนี้ก็ได้ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับ อันนี้ผมก็จะเซ็นเซอร์ไปเพราะให้รู้ว่ามันคือหนังสือ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นหนังสืออะไรนั่นเอง อันนี้คือในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ แบบนี้เลย จากส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเบลอนะครับ เบลอก็ใช้งานเหมือนกันเลย เลื่อนไปในตำแหน่งที่เราต้องการ จากนั้นกด layer กด Effect แล้วก็เลื่อนลงไป Effect พื้นฐาน เลือกการเบลอภาพแบบนี้ เหมือนเดิมครับ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไปได้เลย กดตัดนะครับ ตัดก่อนหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนเข้ามาแบบนี้ นี่นะครับ ทีนี้เราก็มาขยับปรับตำแหน่งให้ได้ในส่วนที่เราต้องการนะครับ แบบนี้นี่ เห็นไหมครับว่าภาพของเราตัวหนังสือเนี่ย มันจะเริ่มเบลอแล้ว และเหมือนเดิมครับ เราก็ตั้งค่าได้อีกเช่นกัน ปรับให้มันเบลอมากขึ้นก็ได้แบบนี้ นี่นะครับ ก็เอาสักพอดีพอดีนะครับ ประมาณนี้แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เบลอขึ้นมาแล้ว หรือว่าเราจะเบลอหน้าตัวเองก็ได้นะครับ อย่างเช่นจะเบลอหน้าตัวเอง เอฟเฟกต์การเบลอภาพ เนี่ยครับ มันก็จะเบลอให้เราแล้ว เราก็ไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ ความทึบอะไรพวกนี้ได้หมดเลย ปรับขึ้นไปนี่ แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ตัดทิ้งไป นี่ประมาณนี้ เนี่ยนะครับ <coughs> ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็กำหนดขนาดได้ แบบนี้ หรือว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ เราก็สามารถแก้ตรงนี้ได้เลย กดที่สีฟ้านะครับ เอฟเฟกต์นี่แหละ แล้วก็มากดตรงนี้ FX นี่นะครับ เราก็สามารถกดเปลี่ยนเป็นโมเสกได้เลย นี่ไม่ต้องมากดสร้างใหม่อีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู เดี๋ยวรอดูนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ นี่ แล้วก็นี่ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีก และพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ